ครับผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงของ Smart Make Over เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ วันนี้เรามีตัวอย่างเรามีอะไรดีๆ ตื่นเต้นนะครับมาฝากท่านผู้ชมทางบ้าน
อืม
เพราะว่าสืบเนื่องจากคำถามเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับโครงสร้างหน้าบางอย่างที่อาจจะไม่มีเวลาทำอะไรใหญ่โต และอยากจะปรับเปลี่ยนให้ดูดีบ้างนะครับ
อืม
ไขมันที่มีบนใบหน้าบางทีก็ทำให้หน้าใหญ่ แล้วก็แบบว่าโอ้โหห้อยอ่ะนะ
เออใช่อย่างเช่นโหนกแก้มใหญ่แก้มห้อยนะบางคนเนี่ยหน้าใหญ่นะแล้วก็ไปทำอะไรรู้ไหม
ครับ ครับ
ไปสลายกรามเพราะว่าคนบางคนเนี่ยฉีดโบท็อกซ์กล้ามเนื้อกรามแล้วหน้าเล็กลงเลยไปทำตามเขาแต่หารู้ว่าเอ๊ะทำไมฉันฉีดแล้วฉันไม่เล็ก
อืม ครับ แล้วก็บางคน
เหตุ เหตุผล
ขมับก็ตอบ
ไม่เหตุผลก็เพราะว่าไม่ได้วิเคราะห์หน้าว่าจริงๆแล้วความใหญ่ของหน้าไม่ได้เกิดจากกล้ามเนื้อ
อืม
บางคนเนี่ยความใหญ่ของหน้าแต่ละคนใหญ่ไม่เท่ากันบางคนจะจากกรามกระดูกเลยซึ่งก็เจอบ้างแต่ไม่เยอะแต่บางคนส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยคือตอนวัยรุ่นหนุ่มสาวหน้าเรียวๆพออายุมากขึ้นมันดูบานเนี่ยกล้ามเนื้อออกมานะซึ่งเรากัดกัดเนี่ยเรารู้สึกว่ามันดูใหญ่อันนี้เราฉีดโบท็อกซ์ก็คลายนะแต่ว่าเราก็ทำ
เออใช่ ครับ ครับ
ต้องทำเรื่อยๆนะครับนะใครอยากรู้ว่าบานหรือไม่บานเอามือจับตรงมุมปากนี้แล้วก็กัดนะกัดกัดกรามอย่างเงี้ย
จับตามกับจับตาม
ถ้ามันโป่งออกมานะครับแล้วก็มาชนนิ้วของเรานั่นแหละคือกล้ามเนื้ออันนี้สามารถที่จะสลายได้นะครับแต่บางคนเนี่ยนะครับอิทธิพลของกล้ามเนื้อไม่ได้เยอะเลยแต่เกิดจากไขมันด้านหน้า
อืม ครับ อืม
ดังนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยไปเสียตังค์ฉีดสลายโบท็อกซ์กรามปรากฏว่าแพงด้วยนะแล้วก็ไม่ลงหน้าไม่เห็นเล็กลงเลยถ่ายรูปดูหน้าไม่มีความเปรียบเทียบเลยไม่มีความแตกต่างเลยเพราะว่าไม่ได้วิเคราะห์หน้าก่อนว่าจริงๆแล้วปัญหาของหน้าเกิดจากไขมันดังนั้นปัญหาไขมันส่วนเกินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่แก้มโหนกแก้มที่ใหญ่บางคนโหนกแก้มใหญ่ไม่ใช่กระดูกนะ
ใช่ อืม
เกิดจากไขมันหรือเนื้อของเราเนี่ยส่วนหนึ่งซึ่งอันเนี้ยสามารถฉีดสลายได้นะครับหรือใต้คางที่ห้อยหย่อนย้อย
ใช่ เอาออกไปเลย
หรือต้นแขนหรือหน้าท้องหรืออะไรก็ตามสามารถใช้วิธีการฉีดสลายเฉพาะส่วนซึ่งการฉีดเนี้ยหนึ่งอาจจะเจ็บหน่อย
ครับ
แต่ว่าไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้องอะไรมากไม่บวมไม่อะไรมากมายนักอาจจะมีเขียวนะแล้วแต่ว่าไม่ต้องเจ็บตัวอะไรเยอะนะครับนะก็พักฟื้นดูแลได้อ่ะวันนี้เราเอา
ครับ ถูกต้อง มีเคสเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะวันนี้เรามีเคสของพี่แปรนะครับมีไขมันส่วนเกินเราฉีดสลายนะครับรวมถึงบางคนมีไขมันที่ไม่ปกติคือซิลิโคนผสมด้วยก็ฉีดสลาย
เออ อืม อืม
แล้วก็อีกเคสหนึ่งครับวันนี้พี่แป๊ดจะต้องมีการเติม volume ด้วยนะครับเก็บงานรายละเอียดนะครับ
เออ ใช่แล้วบางคนที่ไขมันส่วนเกินฉีดสลายได้ไขมันหายเติมได้ส่วนที่เราเติมเราใช้ฟิลเลอร์นะครับซึ่งส่วนใหญ่ที่มักจะขาดไปก็คือขมับตอบนะแก้มตอบแล้วมาโป่งตรงนี้แล้วมาโป่งตรงนี้ไอ้ส่วนที่ควรจะโป่งไม่โป่งไอ้ส่วนที่ควรจะมีดันหายเหล่านี้เป็นต้นนะครับอ่ะเราไปรับชมกันครับว่าทำอะไรยังไงกันบ้างครับ
ครับ ไปชมครับทางบ้านครับเมื่อสักครู่นะครับเราก็อยู่ในห้องส่งสถานีนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนสถานที่มาอยู่ที่ Smart Clinic ครับในห้องปฏิบัติการ เพื่อเปลี่ยนแปลงให้พี่แป๊ดสาวแบบ 2,000 ปีอีกครั้งครับนานมาดูกันใกล้ๆนะครับว่าปัญหา area ตรงนี้แหละครับเป็นปัญหาหนึ่งที่ผู้หญิงหลายท่านในเรื่องราวของฮอร์โมนพออายุมากขึ้นเนี่ยมันจะบุบคือตอบนะครับในกลไกที่เราแก้ไขตรงนี้มาแล้ว texture ของผิวพี่แป๊ดเนี่ยยกลิฟต์ขึ้นมาแล้วนะครับทำให้สวยสะดุดและเรียกว่า curve ด้านข้างเนี่ยดีขึ้น ตอนนี้เราจะทำลักษณะของ volume ยกโหนกแก้มที่ร่วงอีกนิดหน่อยนะครับเก็บงานเพราะว่าตรงนี้มันบุบนะครับก็ดูเลยนะครับว่ามาดูใกล้ๆนะครับว่าตอนนี้กำลังทำ volume facelift นะครับว่าทำจริงแก้ไขจริง และจะเห็นผลลัพธ์ result ของผลลัพธ์เนี่ยอย่างชัดเจน จะดูสาวขึ้นดูดีขึ้นแน่นอนอดใจรอพี่แป๊ดพี่แป๊ดอดใจรอนิดนึงสังเกตสองข้างครับ โอ้ยืมปากกาหน่อยมานี่เลยมานี่เลยเดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดูนี่ สังเกตดูสองข้างผู้ชมทางบ้านมองตรงนี้ฮะ มองตรงนี้ โหนกข้างนี้ดูยกขึ้นทันทีเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีเสาค้ำยันแต่ตอนนี้พอมีเสาค้ำยันเห็นไหมครับว่าสองข้าง ขึ้นทันทีเลยพี่หมอโอ้เห็นเลยนี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับผู้หญิงหลายท่านนะครับมีปัญหาตรงนี้แล้วก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่มากพอสมควรอยากให้ดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะดูว่า texture ของแก้มอย่างเงี้ยเหมือนกัน สังเกตว่าข้างซ้ายยกขึ้นทันทีนะครับน้องนางงามน้องอ๋อยจ๋าถ่ายมาเห็นตรงนี้เลยนะคะตรงกลางเลยนะคะดูเลยนี่ผู้ชมทางบ้านจะได้เห็นพร้อมกันว่า curve เวลาขึ้นเห็นไหมครับ คนละเรื่องเลยโหนกแก้มที่อยู่บริเวณนี้ ก็ดูคนละชั้นกันเลยนะครับ เห็นไหมครับดูโครงสร้างตรงนี้มันดึงขึ้นทันทีเลยนี่แหละคือมิติของการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าการทำ volume facelift ผู้หญิงหลายท่านทุกท่านครับขมับเนี่ยมีปัญหาในเรื่องพออายุผ่านไปเรื่อยๆมันจะตอบนะครับพอมันตอบแล้วเกิดเหตุการณ์ที่ว่ามันก็แห้งพอแห้งแล้วก็โง่เฮงก็ไม่ผ่านนะครับถ้าเราอยากให้โง่เฮงผ่านเนี่ยตรงนี้ช่วยได้และออกมาในแนวโน้มที่ดูดีมากๆเลยท่านผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะเป็นไงต่อนะครับเดี๋ยวดูเลยนะครับ สักครู่หนึ่งครับ นานนิดหน่อยเองนะครับ หลักการตรงนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะแก้ให้ทุกคนดูดีไม่ใช่เรื่องยากประเด็นนี้เนี่ยทุกอย่างแก้ไขได้เปลี่ยนแปลงได้นะครับมาเลยครับนี่เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวฟิลเลอร์ก็จะเข้าที่นะครับอันนี้ต้องแปะไว้ก่อนนิดนึงนะครับเพื่อให้นะครับมันเข้าที่ดียิ่งขึ้นนะครับสังเกตว่าโหนกแก้มตรงนี้ทำหน้าตรงเลยครับปรับหน้าของพี่แป๊ดให้หน้าตรงเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าดูโอเคขึ้นทันทีเลยนะครับ นี่ผู้ชมทางบ้านมองเห็นโหนกแก้มสองข้างเห็นไหมครับหลังจากทำ volume facelift แล้วปรากฏว่าโหนกฝั่งนี้ก็ยกขึ้นฝั่งนี้ยังด้อยตกอยู่เลยพี่แป๊ะทำข้างเดียวพอไหม
อืม
ต้องทำอีกข้างเดี๋ยวเรามาดูครับว่าทำอีกข้างแล้วก็จะสวยสมวัยมากขึ้นนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเป็นสาว 2,000 ปี แต่ที่สังเกตผู้ชมทางบ้านดูพร้อมกันว่าตรงนี้มันขึ้นจริงๆนะ นี่คือการฉีดแบบเทคนิคหนึ่งนะครับแล้วฟิลเลอร์เนี่ยก็เป็นฟิลเลอร์ชนิดพิเศษหลังจากฉีดปุ๊บมันจะยกตัวลิปขึ้นได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นกลไกหนึ่งครับที่เรียกว่าคุณผู้หญิงหลายๆท่านน่ะ ใฝ่ฝันทวินหาเมื่อไหร่ถ้าข้างแก้มร่วงโหนกแก้มร่วงมันก็ดูแย่นะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับพี่แป๊ะสบายดีอยู่ไหมสบายดีเนี่ยพี่แป๊ะมีสติมากๆนะครับกับการไม่อยากจะรบกวนประสิทธิภาพในการทำของคุณหมอโดยที่อยู่นิ่งๆไม่พูดรอลุ้นอย่างเดียวใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับโหนกแก้มพี่แป๊ะเนี่ยดูดุลขึ้นทันทีเห็นไหมฮะ แค่เราจับผิวอย่างนี้คือปกตินะครับคือผู้หญิงมันต้องมีบ้างนะครับ ดูคืนผิวพี่แป๊ะดูคืนขึ้นเดี๋ยวพี่หมอพออย่างนี้ปุ๊บเขาก็จะจับผิวได้อย่างโอเคนะครับใครที่มีปัญหาแบบนี้นะผู้ชมทางบ้านนอกเหนือจากการร้อยไหมลิปยกกระชับแล้วนะครับเป็นไหมแบบชนิดพิเศษรุ่นล่าสุดจากประเทศฝรั่งเศสแล้วเนี่ยยังมีกลไกหนึ่งที่เราจะต้องดูเพิ่มเติมคือในเรื่องราวของขมับที่ตอบนะครับปัญหาตรงนี้เราต้องแก้ไขแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ไม่นานครับเดี๋ยวเรียบร้อยแล้ว นะครับถ้าผู้ชมบ้านสังเกตเห็นชัดๆเนี่ยพี่แป๊ดกลับมาสวยสาวและใส แบบเรียกว่าวัย59ไม่น่าเลยเมื่อกี้ในระหว่างที่รอนะคนไข้มาหลายคนก็ทักจะสวยสวยสวยตัวจริงสวยสวยสวย สวยเลยผู้ชมบ้านดูเลยครับเนี่ยเห็นไหมฮะ balance กันแล้วเนี่ย นี่แหละครับเป็นกลไกของงานที่เราทำครับในเรื่องราวของ Smart Make Over นะครับเปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นครับแค่นี้นะครับพี่แป๊บบ๊ายบายเดี๋ยวเร็วนู่น โอเคครับสู้ๆครับ
สู้ๆ
สวยต้องอดทนครับ ปัญหาเนี่ยแตกต่างกันไปนะพี่หมอมาศอย่างพี่แป๊ดก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้ามีปัญหาคนละเรื่องราวแล้วก็เป็นปัญหาที่โครงสร้างหน้าต้องแก้ไข
อืม แตกทั้งใหญ่ด้วยและย้อยห้อยด้วยบางทีฉีดสลายไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันกลับกลายเป็นเล็กลงจากห้อยนะดังนั้นความปัญหาห้อยเนี่ยก็ต้อง
ไว้ เซ็ง ครับ ฮะ
ยกกระชับขึ้นไปห้อยมากๆก็ร้อยไหม10 ปีไปเลยซึ่งอันนี้เราก็มีอีกเคสหนึ่งคือพี่ต่อยเนี่ยนะครับมาร้อยไหมถาวรแล้วมีความประทับใจอ่ะเราลองไปติดตามชมความประทับใจของคนที่มีปัญหาหน้าหย่อนคล้อยแล้วใช้ไหม10 ปีในการแก้ปัญหาความหย่อนคล้อยกันดูกันครับ
ไปชม
ไม่ต้องกลัวครับอาชีพเขาต้องทำเยอะๆมาแล้วไป
นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตครับพี่ต้อยนะครับก็ให้เกียรติกับทาง Smart Clinic แล้วก็ให้เกียรติกับทางต้องขอว่าให้เกียรติทางเป้นะครับที่กับหมอมาศนะครับในเรื่องราวของอยากแชร์แล้วก็ความน่ารักของครอบครัวด้วย สามีสปอร์ตมากดูแลภรรยาอย่างดีนะครับเป็นห่วงเป็นใย เคยขัดบ้างไหมเรื่องความสวยความงามถามจริงๆไม่เลย
ไม่ไม่ค่ะ แต่ขอให้ทำดี
ขอให้ทำดีเท่านั้นเป็นเพียงพอ
ค่ะ
พี่ต้อยติดตามรายการมาหรือยังไงครับ
เออก็ ที่แรกทราบจาก น้องเพื่อนบ้าน แต่ทีนี้พี่ก็มาเจอทาง ทีวี
ครับ
พี่ก็ ไปต่างจังหวัดเห็นแล้วที่หนึ่งแต่มันดูไม่ทัน
ครับ
ทีนี้ มาที่ อยู่ที่บ้านก็พอดี5 ทุ่มกว่าพี่ดูรายการ ก็เห็นคุณหมอทำรายการแล้วก็ร้อยไหมสน
ฮะ ครับ
พี่ก็ดูจนถึง6 ทุ่มกว่า
ครับ
จบรายการ
ก็เป็นเรื่องราวมาเอาวันนั้นดูไหมสนแต่จริงๆพี่ต้อยสามารถร้อยไหมถาวรได้เลย
ค่ะ ค่ะแต่พี่ไม่เอาพี่เอาต้องการถาวร
อ่าฮะ ครับ
คือทำเจ็บก็เจ็บไป
แล้วรู้สึกเป็นไงมั่งก่อนมานี่กลัวไม่ถามตรงๆอ่ะ
ก็ ไม่กลัวนะคะแต่ว่าอาจจะตื่นเต้น
ตื่นเต้นเร้าใจนิดนึง ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนแรกเห็นพี่ต้อยบอกว่าพี่ต้อยจะไปดึงหน้า ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สามีพาไปด้วย
ค่ะ
ไปสถานที่ที่หนึ่งโรงพยาบาลหนึ่งค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะ
ค่ะ ค่ะที่มีชื่อเสียง เกือบ 400,000
โอ้โหหนักแต่จริงก็เกินไปนะแต่ทราบว่าพี่ต้อยจ่ายได้ไม่ได้ซีแต่ว่ามันก็ไม่ได้ เป็นความพอดีเพราะว่าถ้าเกิดพี่ต้อยไปดึงหน้าแบบนั้นพี่ต้อยต้องพักฟื้น 5-6 เดือนกว่าจะเข้าที่
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้กี่วันแล้วครับหลังจากร้อยไหมถาวร10 ปี
อันนี้วันที่4ค่ะ
วันที่4ในความรู้สึกลึกๆเนี่ยวันที่4เป็นยังไงบ้างวันเนี้ย
ก็มันจะดีขึ้นตามลำดับ
วันแรกทำเสร็จไปเป็นยังไง
มันก็ธรรมดาค่ะ
แต่วันที่2
ก็ ดีขึ้นมันก็มีบ้างธรรมดามันก็ตาม step นะคะมันจะลำดับดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับ ค่อยๆ ค่อยๆเป็นค่อยไป
ค่ะค่ะ
คืออยากให้พี่ต้อยพูดถึงคนที่คิดจะทำเรื่องราวของการดึงแบบไหม10 ปีอย่างเงี้ยให้ใจเย็นไหมพี่ต้องเวลาที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะถ้าอยากสวยก็ต้องมีความอดทนบ้างผู้หญิง
ก็ต้องอดทนบ้างเล็กน้อยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
อะไรที่จะไม่ได้มาซึ่งความดูดีนะครับก็ถ้าไม่อดทนก็ไม่ได้นะก็ต้องอดทน
ค่ะ อยากสวยก็ต้องอดทนบ้าง
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่ต้อย
พี่6 มีนาพี่ก็61
เหรอ
ค่ะ
โอ้61แล้วโอ้โห61แล้วนะครับแล้วก็นี่พี่ต้อยอยู่ไหนชลบุรีพัทยา
พัทยาพัทยา
นะครับก็เป็นเรื่องราวของการร้อยไหม10 ปีนะครับวันนี้พี่ต้อยก็มา follow up ครบ4 วันนะครับพี่ต้อยทำก็คือมีดึงหางตานะครับแล้วก็ดึงโหนกแก้มนะครับมุมปากกับเหนียงใต้คางสังเกตเลยว่า คางแหลมขึ้น ดูจากภาพเนี่ยคางแหลมขึ้นจริงๆนะพี่ต้อย
ค่ะ
ส่วนตัวรู้สึกยังไงถึงอยากให้พูดถึงความคุ้มค่าของการร้อยไหมแบบ10 ปีนะครับในมุมมองของพี่แหละนะครับว่าพี่รู้สึกยังไงกับเรื่องราวตรงนี้ฮะ
พี่รู้สึกว่า คุ้ม คุ้มต่อการที่จะ ได้ความสวยมา
ครับ
แล้วก็ ดูการกระทำของคุณหมอหรือ ก็รู้สึกว่าคุ้มค่ะ
ครับ คุ้มเอาง่ายๆใช้คำว่าคุ้ม
คุ้ม คุ้มค่ะ
สบายใจ
ค่ะแล้วก็สุดยอด
อ่ะฮะไม่รู้สึกนอยหรือว่า เสียใจนะ
ไม่อะ
ไม่นะอันนี้เป็นความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะครับจากคนไข้ที่ไม่ใช่ดาราที่นี่คอนเซ็ปต์ยังไม่มีดารา
นะคะ
นะครับไม่ต้องมีพรีเซนเตอร์แบบนั้นแต่เราเอาความจริงนะครับจากคนไข้ที่ได้รับการบริการและเกิดความเปลี่ยนแปลงไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับ
อือฮึ
อยากให้พี่ต้อย say hello ถึงผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรายการอยู่นะครับในเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเทศกาลของตรุษจีนรวมถึงความสวยความงามด้วยครับอยากให้พูดอะไรเล็กน้อย
ก็สวัสดีค่ะ คุณสุภาพสตรีหรือว่าสุภาพบุรุษที่ อยาก รักสวยรักงามหรือว่าอยากให้ไม่อยากให้ตัวเองแก่ นะคะ
ครับ
ให้ดูดี ก็ ต้อง มีความเชื่อมั่นที่จะทำอะไร แต่คิดว่าที่นี่ก็ เป็นสถานที่หนึ่งที่จะให้ความสวยแก่ทุกๆท่านได้ ทางด้านสุขภาพจิตใจ นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณหมอ
ขอบคุณมากครับ
และสวัสดีค่ะ
พี่ต้อยครับขอบพระคุณครับซินเจียโยอีเซนีห้วยชายนะครับ
เช่นเดียวกันค่ะ
นะ
นี่แหละ